ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภประจำเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลย ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เอาละนะฮะเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของคอนเทนต์ที่เราจะเอาโหราศาสตร์จริงที่ดวงดาวเดินจริงใช้พยากรณ์จริงเลยนะครับ เป็นการบอกเหตุนะ และเราจะเอาไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาขยายความนะ สิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น สิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาเนาะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ชาวราศีพฤษภนะครับ จะมีดาวประจำตัวนะ คือดาวพระศุกร์เนาะ ในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพตนุนะครับในราศีตุลนะ เราจะเรียกว่าภพอริที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับ เอาละนะฮะ ตนุรักษ์วิ่งเข้าไปอยู่ในราศีมังกรนะ และอยู่ตรงนี้ทั้งเดือนเลยนะ คำว่าตนุก็คือตัวเราเอง วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสุภาเขาแปลว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับ ทำอะไรยังไงมีโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างจะสูง มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน มีคนคอยช่วยเหลือนะครับ แต่ถ้าปีนี้ดาวพระศุกร์ท่านดันกลายเป็นกาลกินีดาวเจ้าเรือนอริจะเข้ามาเต็มๆเลย ก็แปลว่าอริสุภะก็แปลมีความขัดแย้งนะครับ กับผู้หลักผู้ใหญ่มีความขัดแย้งในเรื่องของมุมมองความคิดในลักษณะต่างๆ ก็อันเนี้ยถ้าเป็นกาลกินีจะไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง นะครับ ไพ่อยากจะเสริมเรื่องนี้ยังไงบ้างนะครับ เอาละนะครับ ได้ไพ่ สีกฤษณะนะครับ ไพ่สีกฤษณะเนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับในเรื่องของมิตรภาพที่บริสุทธิ์จริงๆนะครับนะ ตัวของคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะสำเร็จเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานสำเร็จเกี่ยวเรื่องต่างๆที่คุณปรารถนาเนี่ยจะเกิดจากมิตรภาพที่ดีนะครับ จะเกิดจากคนที่สนิทสนมคนที่เป็นกัลยาณมิตรในลักษณะต่างๆ แล้วถ้าเกิดว่าตัวของเราเองนะครับนะจะมอบหมายหน้าที่อะไรยังไงประประมาณนี้นะ ก็ให้ให้มอบหมายคนที่เราไว้ใจ นะครับ เพราะคำว่าสุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญก้าวหน้านะ ก็นั่นแหละจะมีเพื่อนมีฝูงมีคนที่เราสนิทนะครับ คอยช่วยเหลือนะ แต่กรณีที่ดาวพระศุกร์ของคุณบังเอิญเป็นกาลกินีอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยนะครับ คุณต้องบอกว่าคุณต้องใช้ความดีเนาะเข้าเข้าไปแก้ไขบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าฝ่ายศัตรูเราหรือคนที่อะไรเราเนี่ยเขาคิดอะไรยังไงกับเราเนาะแต่แน่นอนเลยก็ขอให้เราเองเนี่ยไม่คิดร้ายกับเขานะแล้วก็ทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ที่พอจะจริตไปด้วยกันได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะทีเนี้ยเอ่อเราเองเนี่ยรู้สึกดีรู้สึกโอเคแต่ถ้าเกิดเขาไม่รู้สึก โอเคกับเราก็อันนี้เป็นเรื่องของเขาแต่เราแสดงให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเรามีมิตรไมตรีที่ดีนะเราไม่ได้อยากจะเป็นศัตรูคุณนะเรามีความปรารถนาดีให้คุณนะถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรจ๋าของเราเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้าใจความปรารถนาดีของเราแล้วก็จะกลับกลายมาเป็นมิตรหรืออย่างน้อยที่สุดก็ต่างคนต่างอยู่นะจะเป็นอย่างนี้ก็ขอให้มีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะเขาจะช่วยได้นะครับเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ ต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อเนาะดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวพระอาทิตย์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพพันธุอ่าที่แปลว่าหลักทรัพย์บ้านเรือนอาคารสถานที่ครอบครัวนะครับญาติพี่น้องนะในช่วงของวันที่หนึ่งนะจนถึงวันที่สิบห้าเอ้ยโทษทีหนึ่งถึงสิบสี่ นะครับเราอยู่ในราศีกุมเราจะเรียกว่าภพนะครับการงานการกระทำความรับผิดชอบก็แปลว่าพันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะก็มีเกณฑ์นะครับที่เราจะทำงานร่วมกับญาติพี่น้องนะครับหรือเราจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์เราในลักษณะต่างๆนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการผลักดันสนับสนุนจากคนสนิทคนใกล้ชิดญาติพี่น้องหัวหน้างานอะไรต่างๆอันเนี้ยก็ถือว่าโอเคนะเพราะพันธุเนี่ยแปลว่าหลักทรัพย์กัมมะก็คือวิถีชีวิตของเรานะครับนั่นหมายถึงว่ามีคนที่คอยจะมาผลักดันวิถีชีวิตให้เราเจริญรุ่งเรืองในลักษณะต่างๆนะอันเนี้ยถือว่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะเสริมเติมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ได้ไพ่พระแม่มหาการีนะครับนะคือไพ่นี้ก็ต้องบอกว่านะครับเป็นไพ่ที่คือถ้าพูดถึงความเก่งเนี่ย นะครับอันเนี้ยเก่งมากนะชนะศัตรูแล้วก็เป็นมหาเทพด้วยนะครับก็คือเป็นพระแม่อุมาเทวีนั่นแหละแต่เป็นปางเขาเรียกว่าปางขาดสติหรือปางดุนั่นเองนะถ้ามาเปรียบเหมือนกับตัวเราเองนะครับนะก็คือตัวเราเองจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่นะขออย่างเดียวเลยว่าอย่าประมาทนะครับอย่าย่ามใจอย่าคิดว่าตัวเราเองเนี่ย ชนะเขาแล้วเราจะ เขาเรียกยังไงเนี่ย ข่มเขาหรืออะไรเขาเนี่ยนะครับพยายามอย่าเป็นลักษณะประมาณนั้นนะเพราะไพ่ใบนี้นะครับพอพอเราทำอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับแล้วเราจะคั่ง นะครับจนพระศิวะเนี่ยต้องคอยมาช่วยนะคือไพ่ใบนี้ประสบผลสำเร็จก็จริงนะแต่ก็อยู่ในเรื่องของบางครั้งก็มีเกณฑ์ที่จะขาดสติได้เหมือนกันนะครับเปรียบเสมือนถ้าเราทำอะไรยังไงเนี่ยนะถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าประมาทแล้วเริ่มที่จะประมาทเริ่มที่จะเอ่อเป๋ๆแล้วนะต้องดึงสติกลับมานะฟังคนรอบข้างบ้างไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องหัวหน้างานหรือคนรอบข้างนะครับนะก็เปรียบเสมือนพระศิวะเนี่ยแหละนะที่มาช่วยอะไรประมาณนี้นะคือไพ่ใบนี้ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงความเก่งเนี่ยคือเก่งมากนะแต่อย่างที่ผมบอกนะแต่ขาดสติตรงนี้นะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเอาล่ะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ต่อไปนะดาวเจ้าเรือนพันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีมีนนะ ในวันที่สิบห้ามีนาเวลาตีสองสิบเจ็ดพันธุก็แปลว่าหลักทรัพย์ นะครับวิ่งเข้าไปในราศีมีนแปลว่าลาภะก็แปลว่าลาภผลงอกเงยนะครับมีช่องทางในการหาเงินหาทองนะครับ มีเกณฑ์ที่จะ บางคนนะมีศักยภาพก็มีเกณฑ์ที่ได้บ้านใหม่ได้รถใหม่นะครับหรือได้ที่อยู่อาศัยใหม่ที่ถูกอกถูกใจเพราะเพราะพันธุยังหมายถึงที่อาศัยด้วยนะครับและลาภะแปลว่าได้มานะสิ่งที่เราถูกอกถูกใจบางครั้ง ถ้าบางคนเนี่ย ในพื้นดวงเดิมเป็นคนที่ ดวงดีแล้วก็มีโชคเกี่ยวเรื่องดันเนี่ยบางคนก็อาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ซื้อบ้านให้ผ่อนให้ดาวให้อะไรเงี้ยนะเพราะพันธุลาภะไงคือมันได้โดยแบบฟุกๆได้แบบแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนี่ยก็ได้มาเนาะอ่ะแล้วเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าไพ่อยากจะเสริมเติมเรื่องนี้ยังไงบ้าง นะครับ ได้ไพ่ จันทรานะครับนะ ไพ่จันทราเนี่ยนะครับเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับในเรื่องของความ สมหวังนะ ครึ่งหนึ่งนะครับผิดหวังครึ่งหนึ่งก็มีเกณฑ์นะครับนะถ้าเกิดว่ามี ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นะครับเวลาจะอะไรเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่จ่ายให้เราหมดหรอกนะอาจจะให้เราช่วยดาวครึ่งหนึ่งนะครับหรือบางคนเองก็ช่วยผ่อนครึ่งหนึ่งนะถ้าเกิดใครเจอในกรณีประมาณนี้นะนะถ้าอยากได้จริงๆก็เอาไว้ก่อนนะก่อนที่เขาจะเปลี่ยนใจเช่นอยากจะได้บ้าน นะหรืออาจจะอยากจะได้รถนะครับแต่ทีเนี้ยเราตั้งเป้าว่าจะให้คุณพ่อคุณแม่หรืออะไรเงี้ยออกให้หมดเลยอะไรมาหมดเลยเนี่ยนะแล้วพอเขายื่นข้อเสนอให้เราแค่คนละครึ่งเราก็ไม่เอาก็เราก็อด นะครับเพราะไพ่เนี้ยสมหวังครึ่งนึงผิดหวังครึ่งนึงก็ลองพิจารณาดูนะในเรื่องของผลประโยชน์อะไรที่ที่จะได้เนี่ยนะครับก็ถ้าถ้าเราไม่ได้เต็มร้อยนะก็อาจจะแบ่งกันคนละครึ่งนะเขาช่วยครึ่งนึงเราช่วยครึ่งนึงเนี่ยอย่างเงี้ยถึงจะโอเคสำเร็จได้นะเพราะไพ่เนี้ยเป็นไพ่ที่เอ่อเขาเรียกสมหวังครึ่งนึงผิดหวังครึ่งนึงนะอ่ะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะดาวพระอังคารนะครับ ดาวพระอังคารเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง นะครับ ในราศีพฤศจิกนะฮะเราจะเรียกว่าภพปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนนะครับเพศตรงข้ามผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพวินาศนะวินาศก็แปลว่าเสียหายผิดหวังสูญสิ้นนะครับหมดหวังกังขังกักขังนะก็อันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะอ่ะเรามาดูกันนะครับเอาดาวเจ้าเรือนวินาศก่อนนะเวลาดาวเจ้าเรือนวินาศวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะแน่นอนนะครับถูกใส่ร้ายป้ายสีนะครับถ้าเป็นกาลกินีนะถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยเวลาดาวที่เป็นสองเรือนนะถ้าเป็นกาลกินีจะแสดงผลในภพร้ายนะแต่ถ้าไม่เป็นกาลกินีจะแสดงผลในภพดีนะถ้ากรณีที่ท่านเป็นกาลกินีนะวินาศวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะก็แปลว่าขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ถูกใส่ร้ายป้ายสีเพื่อนร่วมงาน อิจฉาริษยาคือออกแนวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ต้องระมัดระวัง นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะเขาเรียกปัตตนินะปัตตนิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสุภาอันนี้ดีนะก็แปลว่ามีเกณฑ์ที่จะได้คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับที่มีศักยภาพนะครับบางคนเองเนี่ยได้คนที่มียศมีตำแหน่งมีชื่อเสียงนะแล้วก็ชื่นใจสำหรับคนโสดนะนะครับหรือบางคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยแฟนก็ได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะครับหรือบางคนเนี่ยกลับเนื้อกลับตัวทำให้จากคนไม่ดีกลายเป็นคนดีนะครับแล้วก็ คุยกันเจรจากันปรับมุมมองความคิดกันนะไปในทางที่เจริญก้าวหน้าอันเนี้ยถือว่าถือว่าดีเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะเสริมยังไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้น นะครับคือเวลาปัตตนิสุภะเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะสมหวังเนาะเกี่ยวเรื่องของชีวิตคู่นะ ได้ไพ่ นรสิงห์ นะครับ ไพ่นรสิงห์นะอันเนี้ยน่าจะออกไปในทาง ทางสำหรับท่านที่มีดาวอังคารเนาะ ปีนี้เป็นกาลกินีมากกว่านะจะออกไปทางทางของวินาศสุภะ ก็ไพ่เนี้ยเป็นไพ่เหมือนกับเอ่อมีคนเนี่ยเขาจ้องที่จะ เอ่อทำร้ายเรา นะครับจนเราเองเนี่ยตะบะแตกแหวะอกนะก็ผลที่ได้รับก็คือ เอ่อก็เสียหายนะอันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความโกรธหรือความไม่พอใจเนี่ยจะนำพามาซึ่งความลำบากอึดอัดใจนะถ้าเกิดท่านใดอยู่ในสถานการณ์ลักษณะประมาณนี้ก็ขอให้อดทนไว้ก่อนคือไพ่ใบนี้พระนรสิงห์เองเนี่ยนะครับท่านแอบอยู่ในเสานะและคนที่โดนแหวกอกเนี่ยนะครับเขาได้รับพรนะครับจากเทพว่าจะไม่มีวันตาย นะแต่จะตายได้อย่างเดียวตอนช่วงโพเพนะกลางคืนหรือกลางวันอะไรประมาณนี้นะท่านเลยแอบอยู่ในเสาแล้วท่านก็ถูกยั่วยุอะไรนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับพอถึงเวลาโพเพปุ๊บท่านก็ออกมาจากเสาเลยแหวกอกเลยนะครับนะอะไรประมาณนี้ก็ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ เอ่อถ้าเราถ้าเรามีศัตรูนะครับที่เราเคยไปกดขี่เขา หรือเราไปไปเบียดเบียนเขาหรือเราไปเอาเปรียบเขานะอันนี้จุดนี้ต้องระวังว่าเอ่อเขาจะตะบะแตกนะ นะครับต้องระมัดระวังลองลองพิจารณาดูดีนะถ้าเราเป็นผู้ถูกกระทำเนี่ยนะมันก็ส่วนหนึ่งนะแต่กรณีที่เราเป็นเป็นฝ่ายไปทำเขาเนี่ยนะครับให้ระมัดระวังคนที่จะมาคิดร้ายเราหรืออะไรประมาณนี้นะครับคือคนที่เราเคยไปข่มเขาไปเอาเปรียบเขาไปอะไรเขาเนี่ยนะเขาจะทนไม่ไหวกับพฤติกรรมเราแล้วนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะนะครับเพราะไพ่นรสิงห์เนี่ยเป็นไพ่เหลืออดแล้วล่ะนะอะไรประมาณนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ นะอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งลืมบอกไปนะดาวเจ้าเรือนปัตตานีนะครับปัตตานีวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยนะก็เหมือนกัน อะไรที่เก็บ นะอะไรที่กั้นไว้ตั้งนานแล้วกับพฤติกรรมอะไรประมาณนี้ที่เราก็รู้ตัวนะว่ามันไม่ดีเนี่ยนะครับก็ใกล้จะระเบิดแล้วนะนะอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีอะไรยังไงประมาณนี้ถ้าลดได้ก็ลดเลิกได้ก็เลิกนะเพราะว่าในช่วงของเดือนนี้มีเกณฑ์ที่เขาจะตะบะแตกนะครับจนถึงขั้นแตกหักนะจนถึงขั้นที่ไม่ค่อยโอเคนะอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือกรณีที่อังคารเป็นกาลกินีจรปีนี้จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเดชศรีมนตรีก็จะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อมีคู่ครองที่ดีอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือกรณีที่ถ้าใครท่านใดรู้สึกว่าตัวเองเข้าข่ายเนี่ยก็ใช้วิธีนี้เข้าไปนะก็คือเอ่อ อะไรอะ อารมณ์อร่วยกันนะครับแล้วก็อย่าไป สร้างศัตรูนะก็จะไม่มีปัญหานะครับเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระพุธ นะครับ ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะในราศีเมถุน ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนเอ่อในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับในช่วงนะครับของวันที่หนึ่งเอ่อช่วงวันที่สองมีนาเวลา หกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีไปจนถึงวันที่สิบเจ็ด นะอันเนี้ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของในราศีกุม นะครับ เราจะเรียกว่าภพกัมมะกระดุมพระกัมมะก็แปลว่าการเงินการทองเนี่ยเกิดจากเอ่อการงานนะครับรายได้นะครับในลักษณะต่างๆอันนี้ถือว่าดี นะครับหลังจากนั้นนะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการงานอีกก็แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาช่วยเหลือสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับช่วยเหลือทำให้เกิดเงินเกิดทองในลักษณะต่างๆอันนี้ก็ถือว่าดีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเสริมยังไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้น นะครับ ได้ไพ่ภูมินะฮะนะครับ ไพ่ภูมิเนี่ยเป็นไพ่ที่อย่างนี้นะถ้าเกิดว่าตัวของคุณเอง นะครับอยากจะ ประสบผลสำเร็จนะครับแน่นอนส่วนหนึ่งคุณต้องมีการ พัฒนาศักยภาพหรือเสริมทักษะของบุตรบริวารลูกน้องของคุณนะครับให้ช่วยงานคุณได้คือเทรนน่ะเทรนให้เก่งเราเก่งอะไรยังไงเนี่ยก็อะไรที่พอจะ ให้เขาช่วยได้เนี่ยเราต้องเข้าไปให้เขาเข้าใจ นะมีการบอกมีการ ติวมีการอะไรประมาณนี้เขาจะได้เป็นบุคลากรที่มีศักยภาพช่วยเหลืองานคุณได้นะครับส่วนหนึ่งนะ ส่วนในเรื่องของปุตตะเนี่ยนะก็แปลว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็มีการพัฒนานะครับให้มันให้มันทันสมัย นะครับให้มันตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในลักษณะต่างๆเนี่ยนะครับสินค้าผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยก็จะประสบผลสำเร็จคือไพ่ใบนี้เป็น เป็นไพ่ที่แบบว่าออกดอกออกผลเนี่ยคุณทำอะไรทำเหตุปัจจัยแห่งความสำเร็จอะไรไว้ก็จะออกดอกออกผลอย่างนั้นนะครับถ้าทำเรื่องที่มันไม่ดีมันก็จะออกดอกออกผลเรื่องที่มันไม่ดีอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดเราทำธุรกิจแล้วล้มเหลวเนี่ยก็ลองไปพิจารณาดูถึงต้นเหตุสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรก็เนี่ยหลักๆก็คือทีมงานคนช่วยลักษณะต่างๆเขาตั้งใจทำงานไหมอะไรทางไงเนี่ย เช็คทีละเปาะตั้งแต่ต้นเนี่ยเดี๋ยวคุณจะหาสาเหตุเจอแล้วว่ามันเป็นเพราะอะไรนะถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นที่บุปัจจัยภายนอกเราก็ว่าลูกน้องเราไม่ได้นะเช่นสภาวะโรคระบาดนะนู่นนี่นั่นอันนี้เราโทษเขาไม่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของส่วนตัวองค์กรนะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบเป็นเรื่องของวินัยอะไรอย่างเงี้ยเราว่าเขาได้เนาะอะไรประมาณนี้ถ้าทำเหตุปัจจัยสมบูรณ์คุณก็สำเร็จนะอะไรประมาณนี้เอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อหลังจากนั้นนะครับดาวพระพุธก็จะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะแล้ว นะ ในวันที่สิบแปดมีนาเวลา สิบหกนาฬิกาสามนาทีเนาะ เขาเรียกว่ากระดุมพระวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของ ลาภะแปลว่าการเงินงอกเงยมีความประสบสำเร็จเรื่องของการเงินคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจับอะไรก็เป็นเงินทองเข้าสินค้าเข้าตาหมดนะอันนี้ถือว่าดีนะรวมทั้งปุตตะไปลาภะด้วยก็แปลว่าปุตตะลาภะก็แปลว่า โชคลาภความสำเร็จนะครับเกิดขึ้นช่องทางในการทำมาหากินมากขึ้นนะมีโอกาสในเรื่องของการหารายได้ในลักษณะต่างๆอันเนี้ยถือว่าสวยงามมากสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณเลยล่ะนะอ่ะแล้วเราดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะเจริญก้าวหน้าเข้าไปอีกนะครับ ได้ไพ่อัคคี นะครับ ไพ่อัคคีเนี่ยนะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ นะครับนะความรู้สึก นะคือบางครั้งนะให้เรามัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจานิดนึงนะการติดต่อนะเกี่ยวเรื่องของการเงินการคุยกับบุตรหลานลูกหลานหรือคนที่มาช่วยงานลักษณะต่างๆเนี่ยให้คุยแบบ เอ่อ ปิยวาจาเนาะเพราะๆนะถ้ากระตุ้นถ้าจะกระตุ้นเนี่ยก็กระตุ้นในลักษณะของเชิงการงานนะทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราทุ่มเทเกี่ยวเรื่องของการงานนะไม่ได้เพ่งเล็งไม่ได้ไปชี้จุดด้อยของใครอะไรยังไงหรือไปพูดเหน็บพูดแนมอะไรของใครนะเป็นในเชิงของการปฏิบัติงานนะครับกระตุ้นให้กระตุ้นยอดขายก็ในลักษณะของการทำงานในลักษณะต่างๆเนาะเราจะไม่มีในเรื่องของอารมณ์หรือความโกรธหรืออะไรเข้าไปแฝงหรือไปอารมณ์เสียหรือไปใส่อารมณ์อะไรประมาณนี้อันเนี้ยไม่ควรนะครับนะในพื้นดวงเนี่ยถือว่าดาวเนี่ยเดินดีแล้วนะแต่ว่าไพ่เนี่ยนะมาเตือนมากกว่า จะทำจะพูดจะคิดอะไรเนี่ยนะครับก็ต้องอยู่ในลักษณะของการทำงานพอนะอะไรที่มันกระทบกระเทือนจิตใจรุนแรงเกินไปก็ไม่ควรนะครับเพราะไพ่เนี้ยนะครับไพ่ไฟเนี่ยออกทั้งปากออกทั้งตัวไฟเนี่ยเผาได้ทั้งตัวเราเองแล้วก็เผาได้ทั้งคนอื่นนะนั่นก็หมายความว่าตัวเราเองก็ต้อง เอ่อเขาเรียกว่า อยู่ในกรอบนะครับของการปฏิบัติหน้าที่พอนะเราอย่าเอาเรื่องอารมณ์อะไรไปเข้านะเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนาะนะครับเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ นะครับดาวพฤหัสบดี นะครับดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูนะเราจะเรียกว่าภพมรณะ นะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนนะเราจะเรียกว่าภพราพะนะเอาคำว่าราพะก่อนนะ เวลาดาวเจ้าเรือนราพะเนี่ยวิ่งเข้ามาอยู่ในราศีกุมเนี่ยเขาเรียกว่าราพะกัมมะก็เป็นคนที่มี งานเยอะงานมากงานดกนะครับมีคนคอยช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานในลักษณะต่างๆมีความสำเร็จเกี่ยวเรื่องหน้าที่การงานดีความรู้ความสามารถเนี่ยสามารถผลักดันให้เราเจริญก้าวหน้าและดาวพฤหัสได้ตำแหน่งนะครับองค์เกณฑ์ด้วยนะสำหรับชาวราศีพฤษภก็ถือว่าการงานโดดเด่นมีโอกาสมากแต่คำว่ามรณะไปอยู่ในเรื่องของการงานก็แปลว่าเราทำงานเยอะจนลืมพักผ่อนนะหรือบางครั้งตัวเราเองเนี่ยนะให้ความสำคัญเรื่องของการงานมากนะแล้วเราก็วิวิตกกังวลหรือคิดเกี่ยวเรื่องของการงานมากเกินไปนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะ ว่าไพ่อยากจะเสริมเกี่ยวเรื่องอะไรนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง โอเค นะครับได้ไพ่วรูหะเนาะ ก็ต้องบอกว่าไพ่นี้เป็นไพ่ที่เอ่อ เกิดจากความเพียรพยายามเนาะ นะครับไพ่นี้เป็นไพ่เสาะแสวงหา ช่องทางหรือโอกาส ในการที่เราจะทำอะไรเนี่ยนะครับจนสำเร็จนะก็เปรียบเสมือนท่านเองเนี่ยไปหาคัมภีร์ที่ถูก มารขโมยด้วยการไหว้วานของพระพรหมพระพรหมท่านไหว้วานพระนารายณ์พระนารายณ์ก็แปลงเป็นพระวรูหะก็คือแปลงเป็นหมูนะไปทั้งสามโลกเลยสุดท้ายก็ไปเจอนะเจอคัมภีร์จนครบนะก็เปรียบเสมือนตัวของเราเองเนี่ยนะฮะถ้าจะทำอะไรเกี่ยวเรื่องของการงานนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะเส้นทางที่คุณดำเนินไปกำลังจะประสบผลสำเร็จนะนะฮะถูกแล้วสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำในลักษณะต่างๆเนี่ยก็จะเป็นไปได้ดีเป็นไปได้สวยนะอันนี้ก็อันเนี้ยตามดวงดาวแล้วเอ่อตามไพ่เนี่ยถือว่าดีแต่ถ้าเรามองในเชิงของการปฏิบัติ นะครับให้คุณหาช่องทางนะครับหรือความสำเร็จหรือไอดอลที่เขาทำอะไรก็แล้วแต่ นะที่เขาประสบผลสำเร็จเนี่ยคุณเอาตัวเขาเป็นแบบอย่างเป็นไอดอลนะแล้วคุณก็ปฏิบัติตามอยากจะเด่นเรื่องอะไรก็ศึกษาเกี่ยวเรื่องของสิ่งนั้นให้สุดนะครับก็เปรียบเสมือนเราเองเนี่ยสาะแสวงหาคัมภีร์นะทั้งสามโลกก็เจอเหมือนกันเราจะประสบผลสำเร็จเรื่องอะไร นะเราก็ต้องรู้ให้ลึกเกี่ยวเรื่องนั้นนะ สาะแสวงหาแล้วเดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นเดี๋ยวนี้มีทั้งการเปิดคอร์สในออนไลน์มีทั้งการเรียนรู้เองใน YouTube ในลักษณะต่างๆเนี่ยถ้าคุณอยากจะเรียนรู้อะไรเนี่ยคุณสามารถเรียนรู้ได้ได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับก็นะฮะลองศึกษาดูนะคุณก็จะประสบผลสำเร็จในหลายๆอย่างเนาะนะครับส่วนอีก ภพเรือนหนึ่งเนี่ยที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเนาะที่เป็นมรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของของการงานเนี่ยนะครับก็ไพ่ใบนี้ก็ให้ดูแลตัวเองนิดนึงนะครับเวลาเราทำงานอะไรยังไงเหน็ดเหนื่อยกันไปก็ให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับบางทีเราลืมพักผ่อนนะเดินหน้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะก็ต้องดูตัวเองดู limit ของตัวเองนะพักผ่อนให้เพียงพอนะงานก็คืองานอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระเสาร์นะฮะ ดาวพระเสาร์เอง นะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะอยู่แล้ว ที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้านะคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือถ้าพูดถึงในสิบสองราศีเนี่ยก็ชาวราศีพฤษภเนี่ยแหละเป็นคนที่มีโอกาสมากที่สุดเพราะดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีถ้าไม่เป็นกาลกินีนะโอ้โหเจริญก้าวหน้านะครับถือว่าดีงามเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าไพ่อยากจะเสริมเติมเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวเรื่องความเจริญก้าวหน้า นะครับได้ไพ่พระสุริยาเนาะคือไพ่เนี้ยเขาเรียกเป็นการบริหารจัดการเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ คือเวลาคุณจะทำอะไรยังไงเนี่ยเกิดความสำเร็จเนี่ยนะครับคุณอย่าข้ามหน้าข้ามตาคน อย่าทำให้คนโกรธอย่าทำให้คนหมั่นไส้อย่าทำให้คนรู้สึกเหมือนคุณไม่ค่อยโอเคไพ่เนี้ยนะครับก็คือพระอาทิตย์เราเนี่ยนะครับสั่งการพระพระวรุณพระอรุณแสงอรุณน่ะนะครับแสงยามเช้าอ่ะนะครับแล้วก็สั่งการพระบังเหียนเนี่ยก็เหมือนกันนะเวลาเราทำอะไรเราก็ทำเป็นขั้นเป็นตอนทำเป็นระบบนะถ้าเป็นเรื่องของการเรียนรู้นะครับหรือการศึกษาอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ศึกษาตั้งแต่เบื้องต้นเบื้องกลางเบื้องสูงนะครับไม่ต้องข้ามขั้นนะทำอะไรเป็น step step นะฮะ อันเนี้ยก็จะทำให้คุณเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองได้นะครับ ก็ถือว่าดีงามเลยนะครับอ่านะเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวพระราหูนะครับดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการงานอยู่แล้วเราจะเรียกว่ากรรมะนะกรรมละกุมลัคนาอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับถ้าไม่เป็นกาลกินีนะถ้าราหูไม่เป็นกาลกินีอ่ะส่วนใหญ่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานเป็นอย่างดีนะแต่ถ้าเป็นกาลกินีก็จะยุ่งวุ่นๆหน่อยนะก็กรรมะทับลักก็งานเยอะงานมากงานดกนะครับมีงานมีโอกาสเยอะมีโปรเจกต์มากนะทำอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องของการงานต่างๆก็ประสบผลสำเร็จค่อนข้างจะสูงอันนี้ดีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะว่าไพ่อยากจะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงบ้างนะครับนะเอาละนะ ได้ไพ่ นะฮะโอ้โห ปาราสุรามนะครับ คือไพ่นี้ มาเตือนบางท่านละกันนะครับเพราะไพ่เนี้ยเป็นไพ่เขาเรียกไพ่ถือโกรธเป็นไพ่ไม่มีเหตุผล เป็นไพ่ที่ คิดเห็นความคิดเห็นตัวเองนะเป็นหลักนะก็สำหรับบางท่านนะครับไพ่นี้น่าจะมาเตือนคนที่มีดาวพระราหูเป็นกาลกินีนั่นแหละ นะก็แปลว่าดาวเจริญการงานมากุมลัคนาและเป็นกาลกินีนะก็จะส่งผลให้ตัวเราเองเนี่ยโกรธง่ายโมโหง่ายหลงอะไรง่ายนะแล้วก็ขาดความไตร่ตรองในลักษณะต่างๆนะวิธีการแก้ก็คือหนึ่งให้เรามีเหตุผลนะครับเวลาฟังอะไรยังไงเนี่ยใครทักตวงอะไรไว้เราก็ฟังไว้นิดนึงนะเพราะไพ่วันนี้เป็นพระนารายณ์เลยนะท่านอวตารมา เพื่อฆ่ากษัตริย์ทั้งหมดที่มีในโลกนี้เลยนะ ในสมัยนั้นน่ะท่านฆ่าหมดเลยเพราะท่านอยู่ในวรรณพราหมณ์ไงท่านเป็นวรรณพราหมณ์แล้วเหมือนกับวรรณพราหมณ์เนี่ยถูกกลั่นแกล้งในลักษณะต่างๆจาก กษัตริย์ทั่วโลกอะไรประมาณนี้นะฮะ ท่านก็ฆ่าหมดเลยไม่เหลือเลยก็คือใครทักท้วงอะไรก็คือไม่สนเลยนะก็เปรียบเสมือนตัวเราเองเนี่ยนะครับเวลาทำอะไรเราเราถือโกรธนะครับเราขาดเหตุผล หรือว่าเราคือนิสัยแย่ๆอะไรต่างๆนี่คือจะเป็นเหตุผลสำคัญนะที่ทำให้ ธุรกิจของเราเสียหายนะกิจการของเราล้มเหลวนะครับเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างเนี่ยไม่โอเคกับเราด้วยนะก็เพราะว่าอันนี้ต้องยอมรับว่าจริตคนนิสัยคนเนี่ยมีหลายเวอร์ชั่นนะ ก็คือคือบางครั้งถ้าคนไหนถือโกรธเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังเลยนะมันจะเกิดความเสียหายก็แก้อย่างที่ผมว่าทำตรงข้ามนะครับคนที่มีความถือโกรธให้ให้ยึดถือในเรื่องของพรหมวิหารสี่ก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะครับก็คือมีความปรารถนาดีกับคนอื่นมีความเห็นอกเห็นใจนะมีพลอยยินดีกับสิ่งที่คนอื่นเขาทำมีการให้รางวัลมีการปลอบเมื่อเขาเสียใจมีเขาทำดีก็มีการให้กำลังใจเนี่ยก็เขาเรียก ประมาณนี้พรหมวิหารสี่เนาะแล้วท้ายที่สุดก็คืออุเบกขา <laughs> การวางนะฮะคือตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเอ่อเกี่ยวเรื่องของการงานเนาะถ้าสำหรับบางท่านที่มีความถือโกรธเนี่ยยังไงต้อง ลดละเลิกนิดนึงนะครับเพื่อที่ให้บรรยากาศในที่ทำงานของเราโอเค นะครับอะไรประมาณนี้เนาะคือถ้าเราเป็นหัวหน้างานเนี่ยนะลูกน้องเขาทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วเขาก็อาจจะ โกรธแต่ถ้าเกิดเป็นแค่เพื่อนร่วมงานเนี่ยแล้วคุณไปถือโกรธเนี่ยคนเขาจะไม่คบคุณ นะอะไรยังไงแล้วก็นะครับมีเมตตากันนิดนึงนะเอาละนะฮะหลังจากนั้นนะครับ ดาวพระราหูก็จะย้ายไปในราศีเมษ นะครับย้ายไปในราศีเมษในวันที่สามสิบมีนาเวลาตีสองยี่สิบสี่นะเขาเรียกว่ากรรมวินาศแหละคำว่ากรรมวินาศอันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะ ก็คือประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับในหลายๆเรื่องเลยนะทางที่ดีที่สุดนะครับก็คืออยู่แบบ เอ่อไม่ยุ่งกับใครนะแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็รู้หลบเป็นหลีกรู้ปิดปัญหานะครับก็จะเอาตัวรอดได้นะครับนะอ่ะนะฮะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบนะครับ ภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตกแต่งบ้านตกแต่งโรงแรมนะฮะก็สามารถติดต่อไปที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ หก สอง เก้า สี่ เจ็ด สี่ สี่ สอง แปดนะครับผมครับสวัสดีครับ